อาหารแมวมีโอ มีแมวต้องมีโอค่ะ
ขอขอบคุณ Wisdom Condo นะครับ ใช้ชีวิตรู้คิดใช้ชีวิต Wisdom โครงการคุณภาพจากแมกโนเลียครับ
True Move H เครือข่ายใหม่ 3G Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย
และขอขอบคุณ True Vision เปิดชีวิตมุมมองใหม่ เปิด True Vision ค่ะ
ครับผมขอขอบคุณ True Vision นะครับ แล้วก็รายการ True Academy Fantasia นะครับ ที่ทำให้พวกเราจากคนธรรมดามีเวทีล่าฝัน แล้วก็ทำฝันนั้นให้เป็นจริงครับ
ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเกิดการเรียนรู้ขึ้น เพราะว่าเรามีเทรนเนอร์ที่ดีนะคะ ขอบคุณเทรนเนอร์นะคะที่ให้ความเป็นศิษย์แล้วก็เป็นครูกับเรานะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ให้ความรักเราเหมือนลูกแล้วก็ครูและศิษย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ทั้งที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และที่